ที่นี่บริการดีไหมครับ
ดีค่ะ
ได้อยู่นะ
ให้เต็มร้อยสิ เอาไปลงเลยไปไปลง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 ได้เลย
มี มีร้อย
แล้วไม่ต้องโพสนะเพราะโจทย์ฉันเยอะ
มี <laughs> มีร้อยให้เต็มสิบเลย น้ำตาจะไหล
เต็มร้อยสิ
เออต้องอย่างนั้นเนี่ยคุณพี่
ร้อย
มาเดี๋ยวให้น้องเอ็กซ์นั่งไปด้วยเอาเฮียไปลองดูวนข้างในได้เดี๋ยวน้องจะบอกให้ว่าขับตรงไหนบ้าง อ่ะเฮียลองดู
นครนายก
เอานครนายกมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปลองดู อ่ะน้องเอ็กซ์อ่ะเชิญเชิญเชิญเอาไม่ไปพี่ไปเอาเอ็กซ์นั่งไปเลย อ่ะเดี๋ยวบอกทางเฮียเขาหน่อยวนไปวนมาดู
ปรับบอกให้ สารอดปรับบอกให้
นะครับ FC จากนครนายกเลยนะ เขาไม่แต่งตัวเงี้ยร้อนหรือไงฮะ ต้องใส่ไกลๆนิดนึงเจ้าตัวเล็กๆเดี๋ยวมาดูว่า FC เรานะครับ มาลองรถ Mazda Tribute ของเราแล้วจะจบกันแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะมาจากนครนายกเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยออโต้ขับสี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นซันรูฟด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชอบหรือเปล่านะเชีย สุรเดช เรียบร้อยใช่ไหมโอ้โหนี่คนเดียว วุ่นเลยสุดๆเรียบร้อยยัง โอเคจ้ะ FC นะ นะครับตอนนี้กำลังทำสตูดิโออยู่ นี่ฮะแหมนั่งรอกัน นะฮะวันนี้เราสดจัดเลยนะฮะ อ่ะคุณพี่เข้าออฟฟิศได้เลยครับ เอกสารมาละเข้าออฟฟิศได้เลยไอ้เฮียปะเข้าออฟฟิศกัน นี่ก็ทีมงานให้กำลังใจนะ <laughs> อ่ะเชิญเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ FC เรียบร้อยแล้วนะครับก็มารับ Mazda Tribute นะครับแล้วก็เช็คยี่สิบสี่รายการนะครับแล้วก็เช็ครถคร่าวๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยกำลังรอกันอยู่นะครับนี่เรากำลังทำสตูดิโอเพื่อนนะกำลังปูกระเบื้องทำไฟจัดฉากกัน นะครับสำหรับ FC เลยนะครับใครก็เพิ่งเข้ามาเพื่อนเพื่อนๆท่านเห็นไหมฮะ Mazda อะไรครับเนี่ย Demio นะ นะครับนี่นำเข้าจากอังกฤษทั้งคันนะครับ นะครับ FC เราก็มา turn รถนะฮะแล้วก็แกฝากบอกว่าคันนี้ก็รักมาก นะครับนี่สวยไหมเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าดีกว่า <laughs> ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับเพื่อนๆอ่ะจบ Mazda Tribute แล้วเดี๋ยวเรามาส่งรถกันตกลงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ที่นี่บริการดีไหมครับ
ดีค่ะ
ได้อยู่นะ
ให้เต็มร้อยสิ เอาไปลงเลยไปไปลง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 ได้เลย
มี มีร้อย
แล้วไม่ต้องโพสนะเพราะโจทย์ฉันเยอะ
มี <laughs> มีร้อยให้เต็มสิบเลย น้ำตาจะไหล
เต็มร้อยสิ
เออต้องอย่างนั้นเนี่ยคุณพี่
ร้อย
ขอบคุณมาก
นครนายกนะคะ
นี่ไม่คุยเลยอ่ะเงียบกริบเลยนะ
FC จากนครนายกนะคะมาพระรามสอง
คุณพี่นี่สวยสวยทั้งบ้านเลยนี่คือเป็นพี่น้องกัน
มีทั้งหมดสิบคน
สิบคนเลยฮะแม่แม่บีกี่คนนะสิบเอ็ดคน
โอเคครับ
เมื่อก่อนขยันนะ
พ่อแม่เราสมัยก่อนมันเลี้ยงได้
เป็นนั่นเหรอหนูมีแค่สองสามคนปวดหัวเลี้ยงไม่ไหว
แล้วรับรับจ้างต่างหมด
ติดพันนะมีไปส่งหน่อย
เดี๋ยวตามไปคุยที่นครนายกต่อ
โอ้โหนี่คุยไม่จบไม่สิ้นมีโอกาสไปนะเพชรบุรีบ้านผม ไปนั่งเล่นกัน
ไอ้เจ้าก็ยกใกล้กว่ามั้ง เห็นไหมยืนยืนฟังเฉยเลย
จริงได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องคุยเรื่องหวยแน่เลย
นี่ยาวเลยถ้าถ้าหัวนี่ก็ยาวเลยเมื่อกี้อยู่ในนั้นก็ยาวไปรอบแล้วถ้าหัวอีกก็ไม่ต้องกลับแล้ววันนี้ฮะงานสวัสดีครับ ถูกหวยแล้วนะ คนเฮงนี่เดี๋ยวขอถ่ายทะเบียนหน่อยเดี๋ยวไปเล่นมั่งเดี๋ยวเผื่อเผื่อถูกกับเขามั่งหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด อันนี้ด้วยอันนี้ก็สวยนี่ขอนี่ขอให้เฮงเลยนะเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณพี่ สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าเพื่อนๆวันนี้น้องเอ็กซ์นี่ฉายเดี่ยวเลยนะ เช้ายันเย็นยันมืด
นิดหน่อยพี่
หยุดกันหมดเลย
ครับผม
นะครับผมแหมก็ตากตามกันมาหลายอาทิตย์นะเพื่อนๆนะ เรียบร้อยแล้ว
รู้ผลครับผม
สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยฮะ FC น้องเอ็กซ์มาจากนครนายก ขับรถมาซื้อนะครับบอกว่าจะไปส่งไหมบอกไม่ต้องไปส่งคันนี้แล้วกัน
อ่า
ให้ไปส่งคันที่ขับมาแล้วกันส่วนคันที่ซื้อขอขับกลับก่อน <laughs> สวัสดีครับ
ก็จัดไปครับผม
เดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย น่ารักมากๆโอ้โห เพื่อนๆ คันนี้บอกเลยว่า Mazda Tribute นะครับขับสี่ออโต้ของเราซันรูฟสวยๆ นะครับมาจากนครนายกเลยบอกว่าติดตามมานานดูบ่อยมากวันนี้เฮียบอกขอจัดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก
ครับผม
stream ให้เราใส่สไลด์ไปส่งให้ด้วย
แล้วคิดว่าจะขายเราออกมา
ขอบคุณน้องเอ็มมากๆอีกคนหนึ่งนะครับแหมวันนี้ก็มาส่งพร้อมกัน
ครับผม
สุดยอดจริงนะครับนี่ครับสตูดิโอเราใกล้เสร็จแล้ว นะปูกระเบื้องแล้วนะครับเพื่อนๆนะ แต่รถดีนะแล้วก็ขับดีด้วยนะครับรถดีก็ไปใส่หมูเลยฮะ
ดีพี่ ใช่ครับผม พี่ถ้าตามซื้อเลยพี่พี่พาไปลองกันข้างนอกเลยครับผมถนนใหญ่เลยครับ
ให้รู้กันไปเลยเนาะ
ใช่
ไม่บอกเม็ดอ่ะเดินทางปลอดภัยคุณพี่ตามพีบีโลคา
ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
เจอต่อพีหน้านะสวัสดีครับ